วันนี้เองต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจมันก็เริ่มเดินนะครับแต่วันนี้เราก็ยังห่วงกำลังซื้อมันเป็นแค่กลุ่มเดียวหรือเปล่ารัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมแต่การเสริมนั้นนะรัฐบาลได้เสริมอย่างจริงจังหรือเปล่า
อืม เรื่องนี้นิดนึงวันนี้มางานสัปดาห์หนังสือมาบูธเอ่อหนังสือเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างครับ
หนังสือเศรษฐกิจก็น่าจะได้รับความสนใจดีนะในทุกเรื่องหนังสือ ผมว่าคนสนใจมาซื้อหนังสือเยอะมากนะครับ
อืมเป็นไงพอได้เห็นงานสัปดาห์หนังสือวันนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะ ส่งผลดีกับเอ่ออนาคตเศรษฐกิจของประเทศยังไงบ้างไหมหรือยังไงฮะ
จริงๆแล้วนะครับถ้าเศรษฐกิจมันเดินเนี่ยมันหมายถึงคนจะต้องมีการซื้อการขายเยอะขึ้นนะครับวันนี้เองต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจมันก็เริ่มเดินนะครับแต่สิ่งสำคัญคือการจัดงานการจัด สถานที่แล้วรวมทั้ง product สินค้าให้มันน่าสนใจถ้าเราจัดสินค้าจัด product ให้เป็น cluster ให้มันน่าสนใจคนมาเดินซื้อกันเยอะๆสำคัญคือกำลังซื้อคนต้องมีถ้ามีกำลังซื้อมันก็ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่วันนี้เราก็ยังห่วงกำลังซื้อมันเป็นแค่กลุ่มเดียวหรือเปล่านะครับ
อืม อืม อืมแต่ว่าเอ่อ ท่านรัฐมนตรีท่านหนึ่งเขาเคลมว่าไอ้ไอ้ไอ้ตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโดยเฉพาะเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยมันดีรัฐบาลวางรากฐานไว้เยอะดูอย่างพิมรี่พายคือรวย อันนี้เรามองว่าไงบ้าง
คือการที่คนที่สามารถจะสร้างตัวตนขึ้นมาเองได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเขาใช้ช่วงจังหวะหรือใช้เทคโนโลยีในช่วงนั้นให้เข้ากับสถานการณ์ในเวลานั้นมันก็จะทำให้เขามีโอกาสมากขึ้นมันอยู่ที่จังหวะนะครับรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมแต่การเสริมนั้นน่ะรัฐบาลได้เสริมอย่างจริงจังหรือเปล่าหรือรัฐบาลได้แต่ดูแล้วก็ให้ทุกคน พยายามช่วยตัวเองนะครับวันนี้เราทุกคนพยายามจะช่วยตัวเองให้ทุกคนรอดจากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดีมากกว่า
อืม มันมองว่าการที่เขาเคลมพิมรี่พายนี่ถูกหรือผิดอันนี้เขาเคลมว่าเป็นผลงานเป็นความก้าวหน้าของรัฐบาลที่ถูกถูกถูกต้องไหมฮะ
คือ มันก็มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอินฟราที่ต้องมีนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ารัฐบาลได้ช่วยขนาดไหน จริงๆรัฐบาลควรจะมีแพลตฟอร์มของรัฐบาลเองเพื่อจะทำให้ทุกคนลดค่าใช้จ่ายลง สนับสนุนให้ทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างแพลตฟอร์มของตัวเอง Data ทุกอย่างเนี่ยอย่างไทยสร้างไทยเรามองเลยว่าถ้าเราขึ้นมาเป็นรัฐบาลเราจะทำ Data One เพราะข้อมูลทุกอย่างมันต้องเชื่อมต่อกันถ้าเชื่อมต่อแล้วมันจะทำให้การพัฒนาเราเร็วขึ้นเศรษฐกิจเราก็จะเดินได้เร็วขึ้นการ service ประชาชนก็จะเร็วขึ้นสิ่งสำคัญก็คือจะลดคอร์รัปชันได้อย่างชัดเจนครับ
อืมนอกจากนี้เรายังมีไอเดียอะไรอีกไหมถ้าสมมติไทยสร้างไทยได้เป็นรัฐบาลเราจะสนับสนุนให้เกิดเอ่อ digital economy ยังไงได้บ้าง
โอ้อย่างแพลตฟอร์มอย่างที่ผมบอกเราต้องสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นมาเยอะๆแต่เกิดโดยรัฐอยู่สนับสนุนข้างหลังแต่ให้เอกชนเนี่ยอยู่เป็นผู้นำนะครับอย่างแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวนะแต่แทน Airbnb แทน Agoda นี่ได้แน่นอนเลยถ้ารัฐอยู่สนับสนุนข้างหลังมันจะทำให้การท่องเที่ยวที่คนเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยสามารถที่จะทำให้ทุกคนประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้นะครับคนโรงแรมก็ประหยัดค่าใช้จ่ายทุกอย่างลงได้ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องเข้ามาถึงในการช่วยสนับสนุน เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างจริงจัง
เรามีนะครับในไทยเรามีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Amazing Thailand ที่จัดวิ่งฝ่าเมืองกรุงเทพ
ครับ
มีบางแสนมีขอนแก่นอ่ามี
บางแสนสี่สองใช่ไหมครับ
แต่
เชียงใหม่
แต่จริงๆแล้วเนี่ย พรรคเราเนี่ยมองว่าเนี่ยเราต้องการจัดแบบโตเกียวรันเลยแบบให้ใหญ่แบบระดับโลกไม่ใหญ่เฉพาะในประเทศไทยเราจะดึงมาอันนี้เราคิดว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับการท่องเที่ยวของเราอย่างเต็มที่
ครับ คุณหญิงจัดที่โคราชได้นี่ครับ <laughs> ดรว่าคุณหญิงก็กับที่
อ่า ใช่
ใช่ใช่ใช่
โคราชก็โอเคเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับแต่ว่ามันต้องดึงให้ทุกคนในโลกนี้รู้จักว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน major
ครับ
ให้ได้อันนี้คือสำคัญเพราะว่าจัดวิ่งจัดตรงไหนก็ได้แต่จัดให้เป็น
ครับ ใช่ครับ อืม
major เนี่ยมันสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องมี
เอ่อ
connect กับนักวิ่ง connect กับเรื่องของรางวัลเรื่องของโปรโมท
ครับ
เรื่อง พี อาร์
มันมีประเด็นหนึ่งครับว่าเอ่อเมืองต่างๆเหล่านั้นนะที่ประสบความสำเร็จได้เพราะเขาใช้ตัวเมืองเป็นตัวหลัก
ครับ
ซึ่งตัวเมืองนั้นก็จะมีประชาชนซึ่งเป็นชุมชนของเขาจริงๆ อย่างกรุงเทพเรานี่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงเนื่องจากว่ากรุงเทพเราเนี่ยมันมีหลากหลายอย่างโตเกียวเขาก็เป็นคนโตเกียวใช่ไหมฮะอ่าอ่าชิคาโกหรือโอซาก้าเองก็จะเป็นคนในแถบนั้นทั้งหมด พอมาจัดกรุงเทพปั๊บนี่เรามีกระแสเสียงขึ้นมาทันทีเลย ว่าเอ้ยคำเขาต้องทำมาหากินนะต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
มันต้องร่วมมือกันนะครับ
ใช่ต้องร่วมมือกันครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเขาจะได้ประโยชน์จากการนักท่องเที่ยวที่เข้ามานักวิ่งที่เข้ามาเยอะมาก
เยอะเลยครับเยอะมากครับ
เพราะคนหนึ่งไม่ได้มาวิ่งคนเดียวส่วนใหญ่จะชวนเพื่อนเขาครอบครัวมาเชียร์ด้วยอะไรด้วย
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้คือคือสิ่งที่รัฐบาลต้องสนับสนุน
ใช่เลยครับ
แล้วก็หาสถานที่ที่เหมาะ
ครับ
แล้วก็เราก็วนเนี่ย
ครับ
นะครับเราเป็น major แค่เดือนปีละครั้งเนี่ยโอ้คนจะมาพูดถึง
ใช่เลยครับ
ประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาแล้วคนอยากมาประเทศไทยอยู่แล้วถูกไหม
เห็นเห็นด้วยเลยครับ ใช
นักท่อง่เที่ยวเราอยากมาอยากมาประเทศไทยอยู่แล้วยิ่งมาวิ่งด้วยโอ้โหเขาถือโอกาสได้มาเที่ยวจะมาได้มาวิ่งเขามาแน่นอนนะครับ
ครับ
จริงๆเห็นด้วย
เพียงแต่ รัฐต้องใส่ใจ
ต้องใส่ใจแล้ว
รัฐเองไม่ได้ใส่ใจครับ
สนับสนุน